ครับสวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เพิร์ธเป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้ว
ครับผม ชอบมากครับชอบมากจะก็จะมีแก๊งชอบรถอะไรนะวันนี้ก็ชอบมาก
เออ
เพราะว่ามันเอ่อเกี่ยวกับแบรนด์ RoyalIvyRegatta X Enzo ซึ่งเป็นนักแข่งไทยเรานี่แหละ
อ่า อืมโดยปกติเป็นมีโอกาสได้ไปไปแข่งอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ มีมีขับเล่นๆครับแล้วลูปอาอะไรพวกนี้กันก็ขับกับแก๊งๆกันดูรถอะไรกันแบบนี้ครับ
เพราะเป็นเพราะที่เพื่อนๆบอกก็คือคุณเป็นคนสายแต่งรถอยู่แล้ว
แต่งรถด้วยใช่ชอบชอบความเร็วครับเป็นคนแบบชอบมากตั้งแต่เด็กอะไรอ่ะนะ
เออ
ใช่
แล้วคือหมดกับค่าแต่งรถอะไรอย่างนี้ไปเยอะไหมคะ
ก็ <laughs> ก็พอสมควรแต่แบบบอกไม่ได้อะไรเนี่ยฮะก็ตั้งแต่ตั้งแต่รถคันแรกที่ผมซื้อผมก็แต่งมาเรื่อยๆคันสองคันสามคันสี่ก็แต่งมาเรื่อยๆ
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs> สองพันสามพันสี่ก็แต่งก็แต่งมาตลอด
แต่งแต่งมาชอบแบบชอบแต่งรถถ้าถ้าก็ถ้าแบบความฝันจริงๆก็ชอบชอบการแต่งรถอะไรเนี่ยจริงๆชอบแบบอยากเป็นนักแข่งตั้งแต่เด็กด้วยแต่แบบจะชอบไปขับโกคาร์ทตั้งแต่เด็กใช่แต่แต่แต่น่าจะลำบากฮะตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่น่าจะไหวแล้ว
อ่า จริงเหรอ แต่คืออยากที่จะเป็นแข่งนักแข่งรถมาตั้งแต่ตอน
ใช่จริงๆก็แบบชอบมอไซค์ชอบรถอ่ะนะโอมตอนนี้ก็ไปไปแข่งแข่งมอไซค์อยู่อะไรนะครับก็จริงๆก็ชอบ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อ้าวแล้วคือแบบจะอยากที่จะมีโอกาสไหมไหมอย่างโอมาตอนแรกคือแบบว่าเหมือนจะไม่ทำไม่ทำไม่ทำก็ไปทำแล้ว
ครับ อืม ผมว่าน่าจะยากสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมัน ถ้าอนาคตแบบเอ่อมีลูกมีหลานมีเต้าก็อยากให้ <laughs> อยากอยากให้แบบแข่งรถอะไรเนี่ย
คือคิดว่าตัวเองไม่ไม่นี่แล้วเหรอ
ไม่น่าทันแต่แต่ชอบรถอาจจะแบบแต่งรถแทนอะไรเนี่ยถ้าเป็นผมนะใช่
ทำไมอ่ะ แต่ก็คือเป็นสายที่ขับรถเร็วอยู่แล้วป่ะ เป็นสายซิ่งอยู่แล้วป่ะ
เออ ก็ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นก็มีบ้างแต่ก็สมมติก็อยากจะเช่าสนามมาอยู่
ให้ตอบใหม่
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
ครับ
คือโดยปกติไม่ได้เป็นสายซิ่งมาก
ก็ตามกฎหมายก็กำหนดฮะ
<laughs>
ครับผม
อ่าแต่ว่าคือพ่อแบบแม่เป็นห่วงไหมแบบเวลากลับบ้านกลางคืน
อุ้ยแม่ประจำมากประจำคุณแม่เขาจะบอกผมตลอดว่า อย่าแบบอย่าขับเร็วนะลูกกันเลยแล้วจะพูดทุกวันก่อนออกจากบ้านเลยก็บอกครับแม่ครับ
อ่า ก็คือเชื่อแม่
เชื่อแม่ครับเป็นเด็กเป็นเด็กดีครับ
แม่เคยนั่งรถที่พี่เพิร์ธขับแบบแล้วแม่ว่ายังไงบ้าง
ไม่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 ค่อยมีคนชอบนั่งนะเอาเอาแม่แอนก่อนดีกว่าแม่แอนก็ไม่ชอบนั่งรถผม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเขาขับตามกฎหมายกำหนดนะ
ก็ใช่
ตามไหมคะแม่
เขาขับตามกฎหมายกำหนดนะ
ตามค่ะแต่แม่ใส่หน้านะ
มีสายหน้ามีสายหน้า
เออ
ไม่มีใครแบบไอ้นี่รถแบบนั่งรถไปกับคุณเลยเหรอ
ครับ ใช่ มันอาจจะแข็งเพราะผมเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรนี่มันก็เลยก็ได้
ตอนนี้เหมือนมีอยู่คนหนึ่งที่เขานั่งอยู่นะ
ซานต้า
อ้าวพูดเองซะด้วย
ซานต้า ไอ้น้องนี่ผมกำลังป้ายยาอยู่เขาช่วงนี้เขาแบบอยากจะเป็นแบบสายซิ่งเหมือนเรา
อ่า
ใช่
แต่เขาก็ซิ่งนะคะ
เขาก็ซิ่ง
เพราะเห็นที่แม่แม่บอกก็คือวันเกิดคุณเขาก็ซิ่งอยู่
ครับ
เขาซิ่ง
นะคะ
เขาซิ่งจากตึกจาก
มา
จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาบ้านผมเลย
เออ
อ่า
ใช่
อ่าพอถามถึงวันเกิดนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะเซอร์ไพรส์ต่าง
น่ารักมาก ครับ ก็โอ้จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักนะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามนะครับ inter fan ต่างๆก็ขอบคุณที่ทำโปรเจกต์ให้ขอบคุณที่ยอมสละเวลามางานวันเกิด
ๆอืมอืม
หลายๆอย่างนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนพี่น้องในวงการทุกๆท่านที่อวยพรนะครับผมใช่
อืมถามถึง ตรงกับวันเกิดก่อนเนาะ
ครับ
เออเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อไอตาต้าก็น่ารักมากเป็นน้องแบบน้องที่ผมรักโคตรรักเลยไม่รู้จะพูดยังไงก็ก็มีโทรมาถามแต่เช้าแล้วว่าพี่คืนนี้พี่ไปกินเลี้ยงไหนหรือเปล่ามีจัดงานไหนหรือเปล่าบอกไม่มีเพราะว่ารุ่งขึ้นต้องถ่ายงานกับต้าเช้าไง
เออ อ่าอ่า
ก็แปลกๆเอ๊ะทำไมทำไมอยู่ดีมาโทรถามตั้งแต่เช้า ก็เลยไม่ได้คิดอะไรอยู่ดีๆตอนประมาณ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ก็มีแบบมีรถมาจอดหน้าบ้าน
เออ
ผมก็ว่าแล้วเพราะมันมีเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์เอ๊ะใครมันเข้ามาในหมู่บ้านเราอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
เสร็จผมก็มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ฮัลโหลพี่เพิร์ธผมยืมไฟแช็กขอยืมไฟแช็กหน่อยดิ เฮ้ยเอ๊ะมาทำไมวะตอนแรกก็ยังไม่ได้เอ๊ะครับก็เลยถือเค้กมา เกือบจะเซอร์ไพรส์แล้วแต่ก็ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แหละ
เซอร์ไพรส์กลับ เดี๋ยวนะเพิร์ทไม่รู้จริงๆหรอว่าน้องมาทำไมทั้งที่แบบมันไปตรงกับวันเกิดแล้วแบบ
เราก็ไม่คิดตอนแรกบอกว่ายืมไฟแช็กหน่อยก็ เอ๊ะแต่ก็ก็มีเอ๊ะก็มีคิดอยู่แล้วอะไรเนี่ยใช่
จริงเหรอ
ใช่
เพราะเขาวันนั้นคือเขาออกงานเขาก็บอกไงว่าเออแบบเออเขาจะแบบมีเซอร์ไพรส์เออ
ครับ อ๋อบอกก่อนก่อนหน้านี้เหรอใช่ไม่รู้
เออเพราะว่าเขาบอกว่าเขาโทรถามแล้วว่าพี่เพิร์ทอยู่ไหนยังไง
ครับ ไอเราก็ไม่ได้ดูสัมภาษณ์หรอกว่าสัมภาษณ์จะไม่ลงใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า เขาไลค์กันไปหมดแล้วค่ะไลฟ์กันหมดเลย
อ๋อเหรออันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่
เออก็คือเราไม่รู้เลยว่าน้องจะมาเซอร์ไพรส์
ใช่ แล้วก็อยู่ดีก็เอาเค้กมาให้ก็น่ารักมากขอบคุณน้องมาก
เอออ่ะวันเกิดก็มีของขวัญด้วย
ครับ
ทำไมสร้อยอะคะเขาเขาบอกไหมว่าทำไมเป็นสร้อย
เขาบอกอะไรเหมือนเหมือนอยากจะใส่ใส่เออเป็นสร้อยคู่ซะหน่อยน้องก็มีมันเท่ดีใส่แบบเอ้ยเราใส่ที่คู่กันเท่ไว้พี่อะไรใช่ใช่
จริงเหรอ เป็นสร้อยคู่เลยเหรอ
น่าจะนะเหมือนน้องก็มีอันหนึ่งมันเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าน้องก็มีอันหนึ่งอะไรแต่น้องไม่รู้ว่า
อ๋อคือเขามีของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขามีของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้น่าจะเท่เพราะว่าดูแบบมันเท่ดีอะไรเนี่ย
ใส่มาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ใส่มา ใช่ ถ่ายงาน เข้ามานี่
อ่ะก็คือใส่ก็คือคลิปน้องบอกว่า
ครับ
แต่น้องบอกพี่เพิร์นไหมว่ามันว่าของเขาเขาก็มีแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเขาว่าเขาเขาก็มีแบบแบบน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันนี่แหละครับใช่
อ่า อ๋อ เออ ก็เลยกลายเป็นสร้อยคู่วันเกิดไปเลย
เป็นเป็นสร้อยวันเกิดครับน่ารักเลย
เกิน
เกินเบอร์
เออเกินเบอร์ไปมากเอออ่ะ เขายังเซอร์ไพรส์คุณไม่หยุดเพราะว่าวันที่คุณกับแฟนๆเขาก็ไปเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ ใช่มาเต็มที่มากคือตั้งแต่ทำงานกับน้องก็แบบรู้สึกว่าน้องแบบเต็มที่กับเรามากทุกๆเรื่องเลยนะเราก็รู้สึกเออมันเป็นอะไร
อืมอืม
ที่ลงตัวได้ที่ได้ทำงานแบบเขามันเป็นเหมือนกับ น้องที่เราสนิทมากๆแล้วก็ไว้ใจทุกอย่างครับเป็นคือคนที่เราสบายใจจริงๆเวลาการทำงานต้องมีคนหนึ่งที่สบายใจนะเราจะทำอะไรเราก็จะ flow ถ้าสังเกตนะว่าอยู่ในรายการอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะ flow ไปหมดพอพอแบบเราอยู่ด้วยกันเลยนะครับก็แบบรู้สึกดีสบายใจมากดีใจที่ที่ได้ทำงานกับไอ้ต้ามาก
บอกว่าคนบอกว่าช่วงเนี้ยคือเขามีดูมีความสุขมาก
ๆครับ มันมาก
เออ
สนุกรู้สึกว่าการทำงานช่วงนี้มันเป็นอะไรที่สนุกทุกอย่างครับเอ่อการได้ทำงานกับตาต้าก็สนุกมากรวมถึงกับพี่น้องในในในแกรมมี่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากแล้วก็
อืม
ก็มีความสุขแล้ว
อืมเป็นช่วงชีวิตที่ตอนนี้เรา happy มาก
happy มากครับเรานั่งเก้าอี้ได้ไหม
ๆเมื่อยเหรอ
เร็วเลย ชิลเกิน
เธออายุแค่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เธออายุเท่าไหร่ทำไมแค่นี้เมื่อยแล้วเหรอ
เออยี่ ปีนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
โอ้ยส
ใช่แต่รู้สึกว่าเหมือนกับความชอบเรา
ิ
gen เรามันมันมัน มันเก่าไปนะหมายถึงว่าอายุยังน้อยอยู่แหละแต่เด็กรุ่นนี้มันไปอีกแนวหนึ่งเราไปอีกแนวหนึ่งไงใช่
พี่เพิร์ลอายุยี่สิบสี่เองนะ
ยี่สิบสี่ครับแต่ผมมันไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบถ้าไม่มีต้านะผมเป็นคนไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับวัยรุ่นยุคนี้เลย
ทำไม
จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ผมชอบอะไรมันชอบแบบดำๆชอบ ชอบเพลงเก่าๆชอบอะไรคลาสสิกแบบรู้สึกว่ายุคนั้นมันมีอะไรที่เป็นเสน่ห์มากๆมันไม่ได้เร็วเหมือนยุคนี้ถ้าความชอบส่วนตัวนะแต่พอมีต้าก็
ไม่ใช่ที่ถามว่าทำไมอ่ะคือทำไมถึงบอกว่าถ้าไม่มีต้า
ไอ้ต้าชวนเต้นจนตอนนี้ผมนี่เป็น TikToker แล้วเนี่ย
ต้าบอกว่าพี่เพิร์ลจะไปเรียนเต้นจริงไหมคะ
ครับ จริงจริงเพราะว่าเพราะว่าก็ต้องต้องรู้สึกว่าต่อไปอนาคตมันก็ต้องมีแบบทำโชว์กับน้องเลยนะฮะ ก็เลย
ลองนี้ลองนี้
ก็ตอนตอนนี้อ่ะ
ลองนี้ เออ
ได้แค่นี้
เพราะว่าล่าสุดที่ไปไปไลฟ์ด้วยกันก็คือทุกคนบอกว่าเออ
ทำอะไรอะไร ครับ เออหนักหนักหนักเกินเอาการอ่า
มีมีมีจังหวะเป็นของตัวเอง อ่าคุณมีจังหวะ
เขาเรียกว่ามี groove เป็นสไตล์ตัวเอง
เออเป็นแบบชัดเจน
ครับ อายเขา <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับเต้นนี่ไม่มีเลย
เออ
ก็อยากฝึกเต้นนะเพราะรู้สึกว่า อนาคตมันน่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่จะต้องทำกับต้าก็ก็อยากจะเต้นให้เป็นอยากให้มันจะพอได้เอาเอาแค่คำว่าพอได้ก่อน
ก็ได้
เอาให้มันดูแบบดูดีอะไรเนี่ย
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพอไม่แบบไม่ได้เลยเหรอ
ยากครับพี่หนักครับ อาอาการหนัก
หนักเลยเหรอ
เราก็เคยมีเพลงเต้นๆมาแล้วนะ
นิดนึง เคยกับพี่ฤทธิ์นะฮะอาการนี้
เออนั่นก็โถเราก็เดบิวต์
โอ้โห แค่นั้นมันยังเหนื่อยแทบแทบลากเลือดเลยครับพี่
มากเลยคือแปลว่านี้ตอนนี้คืออยากที่จะแบบว่ามาแบบลองดูฝึก skill การเต้นดู
ใช่ อยาก อยากอยากครับก็อยากแล้วก็ยังยังไม่ทิ้งกีตาร์ก็อยากจะให้น้องเล่นกีตาร์กับเราด้วยรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ดีครับ
เออ เออ
เพลงก็จริงๆก็ผมกับต้าเป็นคนฟังเพลงหลายแนวมากรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะมีอะไรให้สนุกเลย
อืม
ใช่ เต้นเต้น อาจจะเป็นเต้นแล้วเอากีตาร์มาทุบกันก็ไม่แน่ฮะ
อะไรนะเอาอะไรนะ
เอากีตาร์มาทุบกันเอากีตาร์มาฟันกันปังปังอะไรอ่ะ
คุณไม่
<laughs> พูดไปเรื่อยมากเลยช่วงนี้
อ่าก็คือเป็นเป็นเป็นช่วงอายุเป็นช่วงอายุยี่สิบสี่ที่ happy มาก
ครับ ใช่
อยากบอกอะไรกับน้องไหมคะที่เขามาทำให้ชีวิตคุณดูแบบ
สดใสมาก
ก็ขอบคุณขอบคุณที่เป็น partner ด้วยกันก็
อืม
มันมากสนุกมากก็เอ่อหวังดีกับน้องตลอดก็อยากจะให้น้องแบบปังๆไปด้วยกันแล้วก็น้องก็ดังๆแบบเต็มที่ไปเลยพี่ support เสมอ
อ่า
รักมากไอไอตาต้า
เออมีคนบอกว่าจริงพี่เพิร์ทไม่เอาอะไรแล้ว
ครับ
นอกจากตาตาตาต้า
แล้ว support น้องเป็นสาย support กันเพราะว่าน้องเขาก็ support เราเสมอถ้าใครสังเกตตลอดว่าเขาก็จะเป็นคนที่คอยดันหลังเราตลอดไม่ว่าเราเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ support เขาเหมือนกัน
พี่เสียง ไม่ตอบไม่ตรงคำถามบอกว่าพี่เพิร์ทไม่เอาอะไรแล้วนอกจากตาต้า
ครับ ใช่เพราะว่าผมก็ support น้องไง
อืมโอเคค่ะเราจบการสัมภาษณ์แค่นี้นะคะ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ